ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโรคนี้ไม่ได้เป็นโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายของประเทศไทยจากการแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะครับประกาศให้โรคนี้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังเป็นมาตรการสำคัญที่เราทำก็คือจัดระบบเฝ้าระวังให้ความรู้แล้วก็ติดตามดูว่าจะมีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นไหมนะครับคำแนะนำของพี่น้องประชาชนนะครับโรคฝีดาษวานรติดจากการสัมผัสอย่างใกล้ชิดที่เรียกว่า close contact ไม่ได้ติดต่อกันง่ายๆทางเดินหายใจหรืออื่นใดนะครับการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ติดเชื้อหรือผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่โดยสุขอนามัยก็ควรหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีตุ่มมีหนองถ้าสงสัยก็ให้พบเจ้าหน้าที่เพื่อรับการตรวจรักษา การล้างมือบ่อยๆยังเป็นมาตรการป้องกันโรคที่ดีนะครับและหากมีอาการไข้เจ็บคอต่อมน้ำเหลืองมีตุ่มแดงตุ่มน้ำหรือตุ่มหนองขึ้นที่อวัยวะเพศลำตัวแขนขาฝ่ามือฝ่าเท้าร่วมกับประวัติเสี่ยงก็คือมีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือมีประวัติสัมผัสสัตว์พันธุ์แทะที่มาจากแอฟริกาก็ขอให้พบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยทั้งนี้ขอให้แจ้งประวัติเสี่ยงด้วยนะครับ